ทีละคนทีละคน ไหนกล้องหน่อยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ได้ถ่ายเหมือนกันยังไม่ได้ถ่ายอันนี้กล้องใครอ่ะ
แม่เรามองกล้องเร็ว เอาเร็วใครเข้าเร็ว
ตกลงชุดลายอะไร
น้องวิถ่ายเดี๋ยวน้องวิถ่ายแป๊บนึง
มองกล้องพี่วิค่ะ
นี่กล้องใครกล้องพี่กล้องพี่ ยังไม่ถ่ายพี่เลยยังไม่ถ่ายพี่เลย
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เข้าไปสิ
เดี๋ยวกล้องใครนั้น
เอากล้องแม่หน่อย
วิด้วย
ถ่ายไปยังคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาหน่อยออกไปดิ แม่ถ่ายให้หนูลูก
จำไว้หน่อยรักนะครับสวัสดีครับจำเนียครับ เอ้ยยังดีมาทัน
แม่แม่ ถ่ายปะล่ะ ไม่ไม่ได้ถ่ายปะล่ะของแม่ อยู่กล้องใครไม่รู้
ฮะ
เพราะกล้องตัวเองไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อหนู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 มันไอ้นั่นเป็นคลิป
เดี๋ยวก็น้องวิเขาบอกเขาเขาส่งค่อยส่งให้
สวัสดีครับอ่าอยู่กับแม่ลำดวนคนสวยคนเดิมนะ วันนี้ก็ฝากช่อง